นักมวยเขมรกราบลาครูมวยไทยกลับไปชกมวยที่บ้านหลังจากถูกยกเลิกไฟชกฟ้าผ่าครับหลังจากที่มีกระแสเรื่องของกุนขแมร์มวยไทยกันมาตลอดนะครับแล้วก็มีนักชกกัมพูชาหลายคนรวมไปถึงนักชกต่างชาติที่ฝึกมวยไทยมาตลอดชีวิตสุดท้ายพอได้แชมป์เรียกตัวเองว่ากุนขแมร์นะครับก็ทำให้เกิดกระแสต่อต้านของแฟนมวยชาวไทยล่าสุดครับอีกหนึ่งนักมวยที่ได้รับผลกระทบจากการแบนนักมวยกัมพูชาคือจันนาซึ่งแอดขอเล่าเท้าความนิดหนึ่งนะครับจันนาเนี่ยจริงๆเขาจะมีไฟขึ้นชกในรายการ Max มวยไทยในช่วงเช้าของวันที่แปดเมษายนปีสองพันยี่สิบสามเวลาสิบโมงจันนาเนี่ยจะมีไฟชกกับเพชรชาติชายในศึกมวยมันพันเอ็กซ์ตรีมแฟร์เทคไฟแต่โดนยกเลิกไฟชกกระทันหันนะครับครับหลังจากมีการยกเลิกไฟนี้นะครับทางเพจของมวยไทยมวยมันก็ได้ไปโพสต์ข่าวเอาไว้นะครับบอกว่าไม่มีที่ยืนจันนาโพสต์เศร้าหลังถูกยกเลิกไฟเหตุดราม่ากุนขแมจันนาชอรัตนชัยนักชกกัมพูชาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าทุกคนผมไม่ได้ขึ้นชกครับผมเพียงอยากถามว่าทำไมคุณคงรู้ว่าไทยกับกัมพูชามีปัญหากันอยู่ชาวกัมพูชาที่อยู่ในไทยกำลังลำบากหลังจากนั้นก็มีผู้ใช้งานไปคอมเมนต์นะครับในเพจมวยไทยมวยมันกันเยอะเลยนะครับโดยท่านแรกเขาบอกว่างานก่อสร้างก็ทำไปสิท่านต่อไปนะครับบอกว่ารุ่นพี่ที่มาจากชอรัตนชัยก็คนนี้ไงเรียนมวยไทยแต่กลับไปบอกเป็นกุนขแมและเขาก็โพสต์ภาพของทูนเทียราเอาไว้นะครับก็เป็นรุ่นพี่ในค่ายเดิมนะฮะทูนเทียราความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าเปิดรับบริจาคเลยตีอาโก้ยังได้เป็นล้านคนเขมรต้องช่วยกันเองอยู่แล้วล่ะออกุลความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่ากลับไปถามผู้นำดูปลุกปั่นชาตินิยมความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าสู้สู้ครับน้องนักมวยเขมรที่มาหากินอยู่ในไทยขอบคุณคุณชาตรีวันแกใจดีคงแยกแยะออกขอให้ชกสนุกเหมือนฝั่งราชดำเนินไม่จัดชกลองคุยกับเสี่ยเปรมบอสชาตรีดูครับหลังจากนั้นก็มีชาวไทยอีกท่านหนึ่งเข้าไปตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับก็บอกว่าน่าจะยากมันเป็นมากกว่ากีฬามันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีประเทศหรือมากกว่านั้นยิ่งช่วงนี้แล้วยิ่งใหญ่เลยความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าปัญหาเกิดจากกัมพูชาเองเลยครับแต่ก็สงสารเขานะความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าก็กลับไปชกเวทีกุนขแมที่เขมรก็ได้จะบ่นทำไมที่นี่เวทีมวยไทยเข้าใจอะไรง่ายๆหน่อยสิสร้างแต่ปัญหาให้มวยไทยประเทศไทยตลอดความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าโทษใครครับบ้านตัวเองมีนโยบายทำให้เกิดการเกลียดชังความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าต้องกลับไปโทษคนใหญ่คนโตในบ้านน้องเองครับความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าเพราะการดำเนินนโยบายของผู้นำเขมรเองนั่นแหละอยากมาดูถูกมรดกชาติอื่นก่อนความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าศิลปะการต่อสู้ของเขมรคือศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งไม่ใช่เหรอครับเหมือนที่ชาวเน็ตเขมรบอกที่ชอบออกมาพูดกันนะเพราะฉะนั้นนักมวยเขมรก็กลับไปชกที่ประเทศตัวเองเถอะครับอย่ามาชกที่เวทีกระจอกกระจอกของไทยเลยก็เป็นการประชดประชันจากแฟนมวยไทยนะฮะความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าเห็นใจ นะแต่คนบ้านคุณมันอวดดีแถมวางแผนทำร้ายมวยไทยอย่างเป็นระบบโดยมีนายกบ้านคุณเป็นหัวหน้ามาแบบนี้ไทยต้องตอบโต้บ้างและคนที่ซวยกลุ่มแรกก็คือนักมวยเขมรที่มาหากินในไทยถ้ายังไม่จบพวกแรงงานนอกระบบหรือแม้แต่ในระบบมีร้อนร้อนหนาวหนาวบ้างละก็เป็นความคิดเห็นนะครับบางส่วนที่มาแสดงความคิดเห็นในเพจมวยไทยมวยมันนะครับเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวของทางจันนากันบ้างนะครับว่าเขาเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีคอมเมนต์มีความรู้สึกอย่างไรบ้างสำหรับผู้มาใช้งานเพจของจันนานะครับทำให้ล่าสุดครับความเคลื่อนไหวของจันนาก็คือได้กราบลาครูชาวไทยค่ายมวยที่ไทยเพื่อที่จะเดินทางกลับไปที่กัมพูชาเนื่องจากว่าไม่สามารถหาไฟชกในไทยได้แล้วนะครับก็แทบจะทุกสังเวียนแล้วครับตอนนี้ที่แบนนักชกกัมพูชาในช่วงนี้นะครับก็เห็นได้ชัดนะครับว่านักชกกัมพูชาส่วนใหญ่ก็มาเรียนมวยไทยนี่แหละครับนะฮะหลักฐานมันก็ชัดเจนอยู่แต่ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมรับนะครับทีนี้เรามาดูความคิดเห็นกันบ้างดีกว่านะครับว่าผู้ใช้งาน Facebook ที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นในเพจของจันนาเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องที่จันนากราบลาครูไทยเพื่อที่จะเดินทางกลับไปชกมวยที่กัมพูชานะครับโดยความคิดเห็นแรกเขาเป็นชาวกัมพูชานะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าไม่น่าเลยคนไทยทำเรื่องไม่ถูกต้องแบบนี้และขอให้คุณเจริญและประสบความสำเร็จในการแข่งขันหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาบอกไว้ว่าไปบอกเขมรสิเขมรเริ่มสงครามก่อนไทยสมควรแล้วอีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับที่ชาวไทยเข้ามาตอบกลับบอกว่าเรียนที่ไทยบอกมวยขโมยไทยเหรอขโมยดูเสื้อตรงกลางสิครูไทยชัดๆความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าเรียนวิชาจากครูเคารพครูก็อย่าบิดเบือนสิ่งที่เรียนมาชีวิตจะได้เจริญขอให้โชคดีครับความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับเขาบอกว่ายินดีต้อนรับกับภูมิลำเนาครับพี่ความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับเขาบอกว่ายินดีต้อนรับความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับเขาบอกว่าครูมักต้องการให้ศิษย์ได้ดีอยากให้ศิษย์มีอนาคตความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าขอให้โชคดีความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับเขาบอกว่าสู้สู้จันนาในกัมพูชาจำคุณทั้งสามคนได้ฉันมองไปที่คุณฉันรู้สึกสงสารคุณมากครูเขาใจดีและดีกับคุณมากความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวไทยนะครับเขาบอกว่าเดินทางปลอดภัยขอให้โชคดีจันนาความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยอีกหนึ่งท่านนะครับเขาบอกว่าทำไมไม่ต่อยในไทยครับความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับเขาบอกว่าคุณต้องกลับมาคนไทยบางคนไม่เคยให้ค่ากับเราเลยความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวกัมพูชานะครับเขาบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านอยู่ใกล้กันแท้ๆควรจะรักกันทำไมไม่รักกันหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขายิงคำถามกลับไปว่าบอกใครความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเขาบอกว่าตกลงเรียนมวยไทยจริงๆใช่ไหมโชคดีนะ <laughs> ความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นการให้กำลังใจจันนานะครับจากชาวกัมพูชาเนาะครับและนั่นก็เป็นประเด็นผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้นกับนักชกชาวกัมพูชาหลายๆคนที่ไม่มีไฟชกในไทยคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของช่องเราวันนี้ว่าอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นไว้ที่ด้านล่างในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับการแปลข้อความทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติหากมีข้อความใดที่แอดอ่านผิดไปแปลผิดไปสรุปใจความผิดเพี้ยนไปจากเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ